สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับผมก็จะพูดต่อเนื่องจากบทที่แล้วนะครับในส่วนของการผูกดวงชะตานะครับด้วยโปรแกรม OrbLink สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งบทนี้จะลงลึกเข้าไปอีกนะครับในในส่วนของการผูกดวงชะตาชนิดพิเศษนะครับซึ่งเป็นดวงชะตาของปัจจัยที่โคจรจริงบนท้องฟ้านะครับอาทิเช่น ดวงของวันที่ปัจจัยย้ายราศีนะครับ ดวงของวันอมาวสีนะครับปูรณมีนะครับหรือดวงจันทร์กึ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกึ่งหน้าหรือกึ่งหลังนะครับหรือดวงชะตาที่พิเศษอย่างเช่นดวงสงกรานต์นะครับดวงทินวัตรหรือดวงจันทวัตรนะครับหรือดวงวันดัชนีหรือโปเกสนะครับแล้วก็ในเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยนะครับก็ยังเพิ่มส่วนของการผูกดวงชะตาของการเกิดคราสนะครับหรือ Eclipse นะครับทั้ง สุริยคราสนะครับแล้วก็จันทคราสด้วยนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับให้ไปที่เมนู Info เหมือนเดิมครับในการผูกดวงชะตานะครับ ในในในพื้นฐานนี้นะครับผมได้เปิดดวงชะตาของ Info หนึ่ง ไว้แล้วนะครับผมจะผูกดวงชะตาในชั้นที่สองให้ดูนะครับ คลิกที่ Set Chart Info สอง นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับอยู่สองอันนะครับในการผูกดวงที่โคจรจริงบนท้องฟ้านะครับให้เลือกอันแรกนะครับ Database Reference by Info นะครับเมื่อ เปิดหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับถ้ายังไม่เคยดูดวงอ ของ พื้นดวงของเจ้าชะตาใน Info หนึ่ง หรือชาร์ตที่หนึ่งมาก่อนเนี่ยนะครับจะมีข้อความขึ้นว่ายังไม่มีข้อมูลสัมพันธ์กับเจ้าชะตา ข้างต้นนะครับให้กดโอเคไปครับก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับเป็นหน้าต่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับเช่นเดียวกันผูกดวงชะตากำเนิดนะครับแต่ในส่วนของการผูกดวงชะตาที่พิเศษนะครับให้เรามาที่เมนูดวงชะตาชนิดพิเศษด้านล่างนี้นะครับเมื่อคลิกไปนะครับก็จะมีหน้าต่างเปิดขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งเป็นหน้าต่าง เล็กกว่านะครับชื่อคำนวณวันสำคัญต่างๆนะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นแท็บต่างๆนะครับซึ่งแท็บแรกจะเป็นแท็บของปัจจัยย้ายราศีนะครับเราสามารถคลิกนะครับเลือกปัจจัยใดๆก็ได้ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นผมคลิกที่อาทิตย์นะครับแล้วก็คลิกราศีที่ต้องการครับอย่างเช่นผมคลิกราศีสิงห์นะครับแล้วก็คลิกวันตั้งต้นนะครับ จากวันที่เราต้องการนะครับ เป็นวันเริ่มต้นในการคำนวณนะครับแล้วก็กด calculate ก็จะได้วันที่ปัจจัยอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับณเวลาที่ต้องการมาเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเรากดโอเคก็จะนำวันและเวลาตรงนี้นะครับกลับไปในหน้าต่างของ Enter Chart Info ก่อนหน้านี้นะครับอย่างอัตโนมัตินะครับซึ่งในส่วนของปัจจัย ย้ายราศีเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับส่วนของสถานที่นะครับได้ตามต้องการด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของแท็บต่อมานะครับแท็บ Full Moon New Moon นะครับตรงนี้นะครับก็เราสามารถที่จะเลือกประเภทได้ว่าเราต้องการนะครับวันจันทร์ดับนะครับหรืออมาวสี นะวันที่จันทร์กึ่งหน้านะครับ จันทร์เต็มดวงหรือ New Moon นะครับจันทร์กึ่งหลังนะครับก็ลองเลือกดูนะครับอย่างผมเลือกวันอมาวสีหรือวันจันทร์ดับนะครับแล้วก็เลือกเดือนที่เราต้องการครับอย่างเช่นเดือนนี้เดือนกันยานะครับผมเลือกเดือนกันยาแล้วก็ปีคศที่เราต้องการนะครับแล้วกด calculate นะครับก็จะคำนวณวันที่นะครับ วันเดือนปีนะครับแล้วก็เวลาที่เกิดอมาวสีในเดือนกันยานี้มาให้นะครับถ้าเรากดปุ่มโอเคนะครับก็จะดึงชุดข้อมูลตรงนี้ครับไปใส่ให้ใน Enter Chart Info ให้อย่างอัตโนมัติเช่นกันนะครับแท็บต่อมาครับดวงชะตาชนิดพิเศษนะครับก็สามารถเลือกได้เป็นดวง สงกรานต์นะครับหรือดวงที่อาทิตย์ย้ายเข้าราศีมกรนะครับหรือดวงทินวัตรนะครับแล้วก็ดวงจันทวัตรได้ตามต้องการนะครับซึ่งดวงทินวัตรกับดวงจันทวัตรเนี่ยจำเป็นต้องอ้างอิงกับข้อมูลที่หนึ่งนะครับหรือข้อมูลใดๆนะครับที่เราต้องเปิดก่อนหน้านี้นะครับเพื่อเราจะต้องอ้างอิงตำแหน่งอาทิตย์ที่เราต้องการให้มันมาบรรจบกันนะครับ ตรงนี้นี่สมมุติว่าผมเลือกดวงทินวัตรนะครับ กดปีพศปีคศนะครับที่เราต้องการนะครับแล้วกด calculate นะครับก็จะคำนวณวันที่เกิดดวงทินวัตรขึ้นมานะครับแล้วก็เวลาด้วยนะครับเช่นเดียวกันครับกดโอเคก็จะดึงข้อมูลในชุดที่เราคำนวณนี้นะครับกลับมาสู่ในหน้าต่าง Enter Chart Info เพื่อเตรียมในการผูกดวงต่อไปนะครับต่อมาเป็นแท็บของวันดัชนีครับหรือดวงโปรเกสนะครับเราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับในการเติมช่องนี้ด้วยอายุเต็มนะครับของเจ้าชะตาที่เปิดอยู่นะครับเราสามารถที่จะปรับนะครับอายุเต็มตามต้องการได้โดยที่เครื่องเนี่ยนะครับจะ default หรือตั้งค่าพื้นฐานไว้ที่อายุเต็มของ เจ้าชะตาอ้างอิงกับ เวลาปัจจุบันนี้นะครับแล้วกด calculate นะครับก็จะคำนวณวันดัชนีครับหรือ เตรียมตัว คำนวณผูกดวงโปรเกสขึ้นมานะครับเช่นเดียวกันครับกดปุ่มโอเคก็จะดึงข้อมูลชุดนี้นะครับไปสู่หน้าต่าง Enter Chart Info ที่เราต้องการนะครับอย่างอัตโนมัตินะครับแล้วก็ ในเวอร์ชัน OrbLink เวอร์ชัน Ultimate เนี่ยนะครับก็ยังเพิ่มส่วนของการผูกดวงที่มากขึ้นไปอีกครับโดยการเพิ่มส่วนของ Eclipse นะครับหรือการหาคลาดนะครับทั้ง Solar Eclipse นะครับหรือสุริยคราสนะครับแล้วก็ จันทคราสหรือ Lunar Eclipse นี้เพิ่มขึ้นมานะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอา Lunar หรือ Solar นะครับแล้วก็เลือกปีได้ว่าอยากได้ปีไหนนะครับอย่างเช่นปีนี้ผมกด Calculate นะครับก็จะคำนวณจำนวนครั้งที่เกิดคลาดในปีนี้ขึ้นมานะครับพร้อมวันที่และเวลานะครับแล้วก็ชนิดของคลาดที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันด้วยนะครับเราสามารถที่จะคลิกเลือกวันที่ที่เราต้องการนะครับเพื่อให้ วันที่นี้ปรากฏในช่องวันที่ด้านล่างและเวลาด้านล่าง เพื่อเตรียมกดปุ่มโอเคโอเคนี้นะครับ เพื่อให้ข้อมูลชุด วันที่และเวลาเนี้ยกลับไปสู่ หน้าต่าง Enter Chart Info ที่เราเปิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นผม กดโอเคที่ แท็บ Eclipse นะครับ ก็จะดึง ชุดข้อมูลนะครับของของ Solar Eclipse นะครับณวันที่และเวลาที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งอ้างอิงกับสถานที่ที่เราเลือกไว้ในตอนแรกนะครับ และผมก็สามารถที่จะเพิ่มเติมไว้ใน Database โดยกดปุ่ม add info to ดี บี ได้นะครับ หรือถ้าไม่ต้องการเพิ่มใน Database นะครับ ก็สามารถกดโอเคตรงนี้ได้เลยนะครับ OrbLink ก็จะคำนวณนะครับ ผูกดวงชะตาที่เราต้องการออกมาเท่านั้นเองครับ เราก็สามารถผูกดวงชะตาชนิดพิเศษนะครับ ที่ เป็นดวงที่โคจรจริงบนท้องฟ้าได้แล้วครับ สวัสดีครับ